สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเติมกาวคริปโตนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับโลกคริปโตกันเช่นเคยก็เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นของทางเจ้าตัว ADA Cardano เองก็มีคำถามว่าเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนับตั้งแต่มีการ Vasil Hard Fork มาเอาจริงๆเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับสำหรับทางหลังจากการ Vasil Hard Fork เนี่ยตัว Cardano เนี่ยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นยกเว้นหน้านึงอะราคาครับก็หลายคนน่าจะเห็นเลยนะหลุด low เดิมไปด้วยตอนนี้ราคาก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักแต่ว่าหลังบ้านมันเนี่ยเอาจริงๆก็มีการ ปรับปรุงมีอะไรที่ดีขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ยมีการเปิดตัวโครงการ102โครงการเพิ่มขึ้นมาจาก98โครงการเขาบอกว่าหมายความว่ามีการเปิดตัวโครงการใหม่3โครงการแต่ก็งงนะ102กับ98มัน3หรอวะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีทาง Plutus Script เพิ่มขึ้นจาก 3,233 เป็น 3,474 ตรงนี้นะครับแล้วก็มีจำนวนธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นมากกว่าจาก50ล้านเป็น 51.8 ล้านตรงนี้นะครับแล้วก็มีพวกโครงการอะไรต่างๆเนี่ยที่มีมากมายเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีพวก DApp เนี่ย Cardano DApp เขาบอกว่า Hydra กำลังมาที่ Cardano DApp ก็เห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยหลังบ้านมันค่อนข้างจะมีการอัปเดตอะไรขึ้นมาที่ดีค่อนข้างเยอะค่าธรรมเนียมถูกลงเร็วมากยิ่งขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับยังไงก็ตามตรงนี้การ Vasil เนี่ยเรียกได้ว่าส่งผลดีต่อทางตัว Cardano แน่ๆครับด้านราคาเนี่ยอาจจะยังต้องรอกันสักนิดนึง เรื่องต่อมาเนี่ยก็เป็นทางคุณ Crypto Rover ตรงนี้เขาบอกว่าเขาจะเปิด1ล้านดอลลาร์บิตคอยน์ long นะถ้าสมมุติว่ามันลงมาแตะเส้น Trendline ตรงนี้เนี่ยก็รอดูแล้วกัน Trendline ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ราคาแถวๆประมาณ 15,000 นะครับเป็นกราฟของอะไรวะ Brave New Coin Liquid Index for Bitcoin ตรงนี้ก็รอดูแล้วกันถ้าเข้ามาชนแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้จะอยู่หมดเลยก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่พอชนปุ๊บจะกลับขึ้นไปได้เหมือนกันสำหรับทางตัว Bitcoin ตรงนี้แต่ย้ำว่าไม่มีอะไรแน่นอน ถัดมาก็จะเป็นทางของเจ้าตัว Ethereum นั่นเองเนี่ยเขาก็มีภาพอ้างอิงด้านบนมาแล้วก็ทาง Ethereum ด้านล่างแต่สังเกตเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยทีเดียวนะตรงนี้ก็รอดูแล้วกันลองสังเกตดูได้ถ้าสมมติเป็นไปตามนี้จริงๆเนี่ยน่าจะใกล้ละที่ทางตัว Ethereum จะกลับขึ้นไปอีกเอาจริงก็ถือว่า make sense เหมือนกันนะถ้าสมมติจะกลับขึ้นไปณเวลานี้เป็น1ลง2เพื่อขึ้น3ต่ออะไรประมาณนั้นถือว่ามีโอกาสเหมือนกันครับสำหรับทางตัว Ethereum ถัดมาเนี่ยก็เป็นเรื่อง สนุกๆของทาง Google กันสักนิดนึงแล้วกันเมื่อประมาณปี 2018 หรือว่า 4 ปีที่แล้วเนี่ยเขามีข่าวว่า Google will ban เขาจะแบนข่าวที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีออกไปทั้งหมดเลยอะไรประมาณนั้นแต่พอมา 2022 4 ปีถัดมาเนี่ยก็มีการจับมือกับ Coinbase แล้วก็สามารถใช้คริปโตในการจ่ายในคลาวด์ได้ตรงนี้ก็ถือเป็นอะไรที่ย้อนแย้งมากแต่อาจจะแสดงถึงก็ได้ว่าตอนนี้คริปโตกำลังเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็ต้องรอจับตาดูกันต่อไปแล้วกัน เรื่องถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ Avalanche หรือว่าทางตัว AVAX เนี่ยกำลังจะมีการอัปเดตในเร็วๆนี้ ก็จะรอดูแล้วกันนะครับ ก็จะมีการอัปเดตเนี่ยราวๆวันที่ 18 นะใน mainnet ของเขา ซึ่งการอัปเดตตรงนี้ก็ได้การพูดถึงจากทาง Binance มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ก็รอดูแล้วกันว่ามันจะส่งผลกระทบต่อราคาหรือเปล่า เพราะว่าเอาจริง quarter ที่ 3 ที่ผ่านมานี้เนี่ยทางตัว AVAX ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นัก รายรับลดลง 94% มีจำนวน transaction ลดลงถึง 65.5% อะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็ต้องรอดูแล้วกัน และหวังว่าการอัปเกรดครั้งนี้จะช่วยให้ตัว AVAX เนี่ยสามารถขยับในเรื่องของราคาขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน หรือว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของราคาก็ขอให้ระบบต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับทาง NFT Gen 2 ของทาง SIX เนี่ยมีการเปิดตัว NFT Gen 2 ออกมาในงาน Expo Thailand ใช่ไหมช่วงราวๆวันที่ 6 ถึง 9 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ ซึ่ง NFT Gen 2 เนี่ยเขาบอกว่ามันดียังไงเนี่ยเดี๋ยวจะสรุปให้สั้นๆละกันไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับเขาบอกว่าเนี่ยมันจะสามารถป้องกันในเรื่องของการปลอม การโกง การทำซ้ำได้ดียิ่งขึ้น มีทางเลือกสำหรับการใช้งานในโลกธุรกิจจริงได้มากยิ่งขึ้น และสามารถปรับเปลี่ยน Metadata ใน NFT ให้เป็น Dynamic ได้ แล้วก็มีการออกแบบมาให้ใช้ง่ายมากยิ่งขึ้นเหมาะสมกับทางธุรกิจ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของทาง NFT Gen 2 นะครับ ก็รอดูแล้วกัน น่าจะเป็นยังใหม่อยู่อะรอดูแล้วกันว่าจะเป็นผลดีมากน้อยขนาดไหน แต่เอาจริงผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องดีแหละสำหรับทางตัว SIX Network SIX Protocol ตรงนี้ครับ และเรื่องต่อมาก็เป็นทาง Shiba Inu ใช่ไหมก็เอาจริงรู้อยู่แล้วแหละครับว่าหลังจากที่มี Google เนี่ยได้จะเป็น partner กับทาง Coinbase ให้รับคริปโตในการ payment ของ Cloud Service ใช่ไหมก็มีตัวชิบะตัวด้วยที่จะสามารถเอาไปใช้จ่ายในกรณีนี้ได้ ตรงนี้ก็จะมีชิบะ F แล้วก็ Doge ใช่ไหมที่เป็นเหรียญขวัญใจหลายๆคนอยู่ตัวอื่นๆก็เป็นตัว basic ครับ พวก Bitcoin Bitcoin Cash Litecoin อะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องดีสำหรับทางตัวชิบะอินุเลยครับ และก็มาถึงข่าวของทางเจ้าตัว Luna Classic กันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ปัจจุบันทางตัว Luna Classic เนี่ยเผาไปได้ทั้งหมดราวๆ 19,233 ล้าน Luna Classic ที่เป็น 0.278 ของ supply ทั้งหมด โดยมีการเผาด้วย tax ไปเนี่ยประมาณ 6,200 ล้าน Luna Classic ก็จะเห็นได้ว่ามีการเผาเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าอัตราเนี่ยค่อนข้างจะคงที่ไม่ได้ก้าวกระโดดแบบไม่ได้เผามากขึ้นอะไรขนาดนั้น มากันที่เรื่องแรกดีกว่าก็จะเป็นเกี่ยวกับ PROPOSAL ที่จะมีการลด tax burn จาก 1.2% ให้เหลือเพียง 0.2% เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยใกล้จะผ่านแล้วแหละยังต้องรออีก 2 วันให้มันมีการปิดโหวตนะครับ แต่ว่าถ้าปิดโหวตด้วยประมาณนี้ก็ผ่านแล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับใช้ค่อนข้างจะสูง ถามว่าไม่ผ่านได้ไหมก็ยังได้แหละแต่ค่อนข้างจะยากนะครับ และหวังว่าถ้ามันผ่านจริงๆเนี่ยก็ขอให้ PROPOSAL ตรงนี้ส่งผลดีต่อทางชุมชน Luna Classic ส่งผลดีต่อทางตัว Luna Classic จริงๆด้วยนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆเลยนะสำหรับพวกของ USTC Luna Classic แล้วก็ USTN เนี่ยเขาออกมาบอกว่าเอาจริงเนี่ย Alex Original Plan ย้ำว่าเป็น Original Plan หรือว่าแผนดั้งเดิมของเขาเนี่ยจะมีการ AirDrop USTN ให้กับผู้ถือ USTC ทั้งหมด ส่วน Zaradar Plan เนี่ยก็จะมีการใช้ USTC ต่อไปเนี่ยเขาเลยบอกว่าผู้ถือ USTC เนี่ยสามารถสบายใจได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แผนใหม่ของทางคุณ Alex Final Version ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงทีเดียว เดี๋ยวจะสรุปประเด็นสำคัญให้แบบคร่าวๆแล้วกัน ใครสนใจจะมาอ่านตัวเต็มเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็เขาบอกก่อนเลยว่าจะมีการ burn 150 ของ Luna Classic 150 billion ของ Luna Classic เนี่ยจะถูกเผาโดยทันที และจะมีการ remint Luna Classic ขึ้นมา 50 billion สุทธิแล้วจะมีการเผา Luna Classic ราวๆ100 billion นะครับ และเรื่องที่น่าสนใจก็จะเป็นมีการใช้ 135 USTN เข้าสู่การหมุนเวียน โดยมีการ back ด้วย Bitcoin ประมาณ 83 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ detail ที่น่าจับตามองมากๆ ตรงนี้เลยก็คือการ AirDrop 135 ล้าน เหรียญของ USTN ตรงนี้เนี่ย เขาจะ AirDrop ให้กับผู้ถือ Luna Classic เพียงเท่านั้นเนี่ยเขาเขียนว่า to Luna Classic holder only ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองทีเดียว ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ถ้าเข้าใจผิดเนี่ยก็แย้งกันมาเลย เพราะถ้ามัน AirDrop ให้กับผู้ถือ Luna Classic เพียงอย่างเดียวเนี่ย แล้วคนถือ USTC ล่ะจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ รอดูรายละเอียดแล้วกัน และย้ำว่ายังไม่ได้มีการใช้งานจริงนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ข้อเสนอ เท่านั้นยังมีข้อเสนอของคนอื่นอีก หรือว่าสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเอามายำรวมกันมาปรับตรงนี้นิดตรงนู้นหน่อยแล้วก็ออกเป็น proposal ที่ดีที่สุด อันนี้เราก็ไม่สามารถรู้ได้ต้องรอจับตาดูกันไปก่อนนะครับ แต่ถ้าสมมติใช้แผนนี้จริงๆเนี่ยผู้ถือ USTC เนี่ยน่าจะซวยไม่น้อยเลย แต่ว่าย้ำว่ายังไม่ได้มีการใช้งานนะครับ และเขายังออกมาบอกอีกว่าเนี่ยถ้าสมมติคนเป็นผู้ถือ Luna Classic เนี่ย จะได้รับผลกระทบอะไรบ้างเขาบอกว่าจะมีแรงกดดันในการขายนะช่วงเวลาแรกนะครับ เพราะจะมีการขาย Luna Classic ไปก่อนอะไรทำนองนั้นนะครับ และสุดท้ายเนี่ยเอาจริงๆก็จะมีการลด supply ของ Luna Classic ไปได้ 100 billion ถ้าคุณเป็นคนที่ stake Luna Classic อยู่เนี่ยก็จะได้ reward ลดน้อยลง ส่วนถ้าเป็นคนถือ USTC ไม่มีอะไร ก็เหมือนว่าเขาจะไม่ยุ่งกับ USTC อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับแผนของคุณ Alex Final Version ก็ถ้าเป็นไปตามที่ผมเข้าใจก็แสดงว่าจะ AirDrop USTN ตัวใหม่เนี่ยให้กับผู้ถือ Luna Classic ส่วนผู้ถือ USTC เนี่ยจะซวยไป นี่ถ้าผมเข้าใจสรุปสั้นๆนะครับ ถ้าเข้าใจผิดยังไงเนี่ยเพิ่มเติมมาได้เลย และย้ำว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่ข้อเสนอยังไม่ได้มีการใช้งานนะครับ และตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยละกัน ก็เป็นการสรุปเพิ่มเติมข้อเสนอ REPEG ของทาง Zaradar จากคลิป AMA หรือว่า Ask Me Anything นั่นเองก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากทาง Luna Classic Community ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่า USTC จะ REPEG กลางปีหน้า ข้อที่ 2 ซอฟต์แวร์เวอร์ชัน26 ธันวาคมปีหน้าเนี่ยจะอัปเกรดระบบคำนวณ reward ให้กับ Staker โดยจะมีการให้รางวัลพิเศษกับ node ใหม่เพื่อช่วยให้มีความ Decentralized ที่มากยิ่งขึ้น ข้อที่3เนี่ย Zaradar เนี่ยเขาวางแผนจะทำงานให้กับ Luna Classic Chain เนี่ยไปอีกหลายปี แล้วก็มีแผนที่จะสร้าง chain เนี่ยให้ดีขึ้นไปอีก ตรงนี้ก็นับได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีทีเดียว ข้อที่4เนี่ย LCD Endpoint ไม่ใช่จุดสำคัญที่สุดที่จะต้องรีบทำแต่ว่าถ้าทำให้เสร็จไว้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่ามันจะสามารถใช้งานทันทีได้ที่ต้องการ โดยทาง Terra Label เนี่ยเขาวางแผนนี้มามากกว่า 2 เดือนแล้ว ข้อที่ 5 เขาบอกว่า Zaradar ไม่ใช่นักกฎหมาย แต่เขาคิดว่า USDC จะไม่ถูกนับเป็น stablecoin อีกต่อไป ข้อที่ 6 ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวส่วนตัวหน่อยละกัน เขาบอกว่า Zaradar เก่งขนาดนี้เพราะเขาเล่นหมากรุกมาตั้งแต่ 8 ขวบและฝึกกังฟูด้วยนะ มากกว่า 10 ปีแล้ว ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ก็เป็นแผนของทางคุณ Zaradar และย้ำว่ายังไม่ได้มีการใช้งานนะครับ เป็นแผนเป็นแค่ข้อเสนอเพียงเท่านั้น และจะมีแผนที่3เนี่ยออกมาแน่ๆ ก็จะเป็นแผนของ Fluffy นะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอจับตาดูกันละกัน ก็จะเป็นแผนที่ 3 ออกมา และเมื่อทำมาแล้วเนี่ย ก็น่าจะมีการทำสรุปรวบยอดต่างๆเนี่ยให้เห็นชัดกัน เพราะตอนนี้เนี่ยคนก็ค่อนข้างจะสับสนนะ เดี๋ยวมีการ repeg USDC บ้างเนี่ยก็ใช้ USTN ตอนนี้ยังไม่มีอะไรแน่ชัด ย้ำว่าทั้งหมดยังเป็นข้อเสนอ และก็ข้อเสนอถัดไปเนี่ยน่าจะใกล้ๆออกมากันแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณทางคุณหนึ่งแฮนซัมนะ ถ้าอ่านออกเสียงไม่ผิดนะครับ ก็ตรงนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ